สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คือวันเสาร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างอิปสวิชเจอกับมิดเดิลสโบรห์นะครับอิปสวิชนั้นวันนี้ถ้าพวกเขาเก็บสามคะแนนเต็มได้นะครับก็จะกระโดดแซงเลสเตอร์นะครับที่เมื่อวานนี้สะดุดนะครับทำได้ไม่ดีเลยนะครับพวกเขาบุกไปแพ้พลีมัธทีมโซนท้ายตาราง ศูนย์หนึ่ง นะครับวันนี้ถ้าเกิดอิปสวิชชนะนะครับก็จะกระโดดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับอิปสวิชนะครับสภาพทีมวันนี้ตัวเจ็บยังเป็นพวกหน้าเดิมๆนะครับพวกเวสเบิร์นนะครับจอร์จเฮิร์ตนะครับจานอยโดนาเชียนรวมถึงเบรนดอนวิลเลียมนะครับวันนี้สภาพทีมนะครับคิแลนแมคแคนนาไม่น่าจะปรับทัพมากนักนะครับแนวรุกก็จะเป็นคิฟเฟอร์มัวยืนหน้าเป้านะครับสามตัวรุกก็จะเป็นคอนอร์แชปปินในทานบรอเทสแล้วก็โอมารีฮัตกินสันนะครับส่วนโบโรของไมเคิลคาริกนะครับเกมนัดที่แล้วพวกเขาบุกไปเสมอฮัน สองสอง นะครับตอนนี้มีแต้มตามหลังโซนเพลย์ออฟอยู่หกแต้มเพราะนั้นกับโปรแกรมที่เหลืออยู่ก็ยังพอมีลุ้นนะครับพวกเขานะครับวันนี้ไม่มีจอร์จโคเบิร์นนะครับอเล็กซ์บันกูรานะครับเฮเดนแฮกนี่นะครับรวมถึงมาร์คฟุตฟอร์ดแล้วก็ไดเอลฟลายที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับในรุกวันนี้ใช้เอมานูเอลลัตเต้ลาร์ดนะครับแซมกรีนวูดนะครับเล่นเป็นสองตัวรุกนะครับโดยมีไลลี่แม็กกีรับบทมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับดูผลงานอิฟช่วงหลังก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยนิ่งนะครับผลงานในบ้านเองก็ยังไม่ถึงกับดีมากนักนะครับวันนี้เจอกับโบโรซึ่งแน่นอนไม่ได้เป็นหมูสนามให้พวกเขาเชื่อง่ายๆนะครับผมไปดูสถิติเฮดทูเฮดช่วงหลังก็ต้องบอกว่าคู่นี้สลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับผมชอบโบโรมากกว่านะครับมองว่าโบโรนั้นฟอร์มพวกเขาถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็สภาพตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ไปลองอิปสวิชนะครับวันนี้มาเยือนก็จริงนะครับแต่ด้วยความกดดันนะครับผมดูอิปสวิชเล่นช่วงหลังไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะวันนี้โอกาสที่จะยิงโบโรขาดถึงสองประตูยากเพราะนั้นเชียร์มิดเดิลสโบรนะครับลุ้นกินเต็มกับเสียครึ่งวันนี้รองโบโรนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ